สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องปลัดติดเกมกับเกม Pixel Heroes นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำระบบเอ่อ Lost Relic นะครับ Lost Relic เนี่ยต้องเข้ามาที่ Realm นะ แล้วก็ไปที่ Endless Sea แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นะ มันรู้สึกว่าเพื่อนๆในใน YouTube คอมเมนต์มาว่าเปิดตอนเลเวลร้อยห้านะ ผมก็จำไม่ได้ว่าเปิดตอนไหน เดี๋ยวเปิดดูดิมีบอกหรือเปล่า อ่าโอเคไม่มี หลักๆคือมันจะ auto ได้นะ แล้วก็ reset ครั้งหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรมากสิ่งที่เราจะได้ก็จะเป็นพวกของอัพแล้วก็เศษทองไว้สะสมหนึ่งให้ครบหนึ่งร้อยเพื่อแลกเพื่อเปิดสุ่มอุปกรณ์ทอง ผมก็จะพามาดูที่ร้านค้า แล้วมันก็จะมีแต้มนะครับ ให้แลกอ่าตัวเศษทองนะ แล้วก็สุ่ม ก็คืออยู่ที่ดวงล้วนๆว่าจะได้ชิ้นไหนนะ ผมแนะนำให้แลกตามนี้เลยนะ ที่ผมแลกเนี่ย อืม แลกประมาณนี้นะ จริงๆสีฟ้านี่ก็แลกได้อีกนะ แต่ว่าผมเก็บไว้ เดี๋ยวรอบหน้าแลกเศษทองเลย เพราะมันจะรีแลกสองวัน โอเคสำหรับเซตอุปกรณ์ทองนะ ก็จะมีอยู่สองเซต เป็นเซตสายป้องกัน คือเซตนี้ บวกต้านทานคริ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอช พี อีกสิบ แล้วก็แต่ละครั้งที่โดนโจมตีมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะฟื้นฟู สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดของเรานะ กับอีกอันหนึ่งคือเซตนี้ ก็คือ boost เพิ่ม Attack สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Critical Rate สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็เมื่อตีติดคีเนี่ย จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่ม damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยมันจะไอ้นี่ไม่ได้นะ ไม่สามารถ stack ได้แล้วก็มีผลแค่รอบเดียวนะ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนะครับ <coughs> คลิปก่อนลืมไปว่ายังพูดไม่ไม่หมดเลย ตรงนี้เนี่ย อุปกรณ์ทองเนี่ย เราเข้ามาที่ Enhance นะครับ ก็จะมี Up Level ใช่ไหม แล้วก็จะมี Up ดาวนะ ใช้เศษของอุปกรณ์ แล้วก็จะมีพอพอเราอัพดาวเสร็จเนี่ย เราจะมาอัพตรงถึงจะมาอัพ casting ตรงนี้ได้นะ ซึ่งมันก็ตันตามดาวนะ ถ้าจะเพิ่มตัว casting เป็นบวกสามเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ใช่บวก แต่ถ้าเพิ่มเป็นเลเวลสามอ่ะ ต้องต้องสามดาวนะ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวส่วนไอตัวเศษเนี่ย เอามายังไง ตอนแรกมันเป็นตัวไอ้นี่ใช่ไหม เป็นชิ้นใช่ไหม แต่เราสามารถมาที่ equipment แล้วมาตรงนี้ แล้วกดมันจะมีกดย่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดมาให้ดูสักอันแล้วกัน อืม อัน equip อันนี้นะ แล้วมาที่นี่ กด salvage ตรงนี้ มันก็จะได้เป็นเศษมานะ อืม ก็ประมาณนั้นเลย อันนี้น่าจะไม่มีอะไรตกตกหล่นแล้วนะ น่า น่าจะครบถ้วนกระบวนความแล้วสำหรับ ระบบ Lost relics สวัสดีครับ